ผู้ป่วยเบาหวานหลายคนกังวลเรื่องการกินผลไม้ แต่รู้ไหมคะว่ามีผลไม้ที่กินได้ปลอดภัย และดีต่อสุขภาพด้วย แอปเปิ้ลเขียว ดัชนีน้ำตาลต่ำ ไฟเบอร์สูง ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ฝรั่ง กากใยเยอะ อิ่มนาน ไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งเร็ว เบอร์รี่ต่างๆ เช่น สตรอว์เบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ น้ำตาลน้อย แต่สารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ส้ม วิตามินซีสูง แถม GI ไม่สูงเหมือนน้ำผลไม้ เคล็ดลับการกินผลไม้ ควรกินผลไม้ทั้งผล ไม่คั้นเป็นน้ำ จะช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีกว่า เลือกผลไม้ให้ถูก ผู้ป่วยเบาหวานก็กินได้อย่างสบายใจ